สิบ พฤศจิกายน พรุ่งนี้ บัตรคนจนกด สองร้อย กดได้ไหมครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เปิดประตูสู่ข้อมูลที่ถูกตรงกับตองพรพรหมครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามครับ ท่านจะได้รับข้อมูลที่ถูกตรงฉับไวข้อมูลเป็นประโยชน์กับทุกคนทุกท่านครับ พรุ่งนี้ครับ สิบ พฤศจิกายนครับเป็นวันรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเข้าสามกลุ่มครับ ทุกอย่างรับตามหลักการเดิม ผู้พิการก็อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แปดร้อย บาท และก็ สิบแปด ปีขึ้นไปมีบัตรคนจน สามารถกดได้จากบัตรคนจนอีก สองร้อย บาท แต่ครับ แต่ฟังดีๆครับ เดือนนี้ได้พร้อมกันกับวันเบี้ยความพิการออกไหมสองร้อย บาท กดจากบัตรคนจนนี่คำตอบครับ กรมบัญชีกลางยังไม่ได้กำหนดวันเติมเงิน สองร้อย บาทเข้าบัตรคนจนนะครับ เพราะฉะนั้นผู้พิการ พรุ่งนี้ก็ยังรับ แปดร้อย เท่าเดิมนะครับ ในส่วนผู้ที่มีบัตรคนจนหรือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะอีก สองร้อย บาทนั้น กรมบัญชีกลางยังไม่ได้กำหนดวัน หากกรมบัญชีกลางกำหนดวันเติมเข้าบัตรเมื่อไหร่กด สองร้อย บาทได้เมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ นี่ก็คือข้อมูลณวันนี้ เก้า พฤศจิกายน หกสาม พรุ่งนี้ก็ไปรับเท่าเดิมไปก่อนนะครับ แล้วก็อีก สองร้อย รอฟังข่าวอีกครั้งว่าจะกดได้วันไหนครับสำหรับผู้พิการครับ สองร้อย บาทครับ สวัสดีครับ